ธนาคารกลางสหรัฐ หรือ Fed กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการดำเนินนโยบายการเงิน โดยมีสัญญาณที่ชัดเจนบ่งชี้ว่า Fed กำลังจะเปลี่ยนผ่านจากการมุ่งเน้นการควบคุมอัตราเงินเฟ้ออย่างเข้มงวด ไปสู่การให้ความสำคัญกับการรักษาเสถียรภาพของราคาในภาพรวมของระบบเศรษฐกิจ ซึ่งถือเป็นกรอบนโยบายที่เปิดกว้างและยืดหยุ่นกว่าเดิม การปรับเปลี่ยนทิศทางนี้ส่งสัญญาณว่าวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงของสหรัฐกำลังใกล้เข้ามาอย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 11 ครั้ง จาก 0.25% เป็น 5.50% ในช่วงเดือนมีนาคม 2565 ถึงกรกฎาคม 2566 การลดดอกเบี้ยนโยบายลง 50 basis points หรือ 0.50% ในเดือนกันยายน 2567 ถือเป็นการลดดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบกว่า 4 ปี ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อหนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจ และป้องกันการเพิ่มขึ้นของอัตราการว่างงาน การตัดสินใจของ Fed ในการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้ ได้รับแรงหนุนจากข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุด ที่สะท้อนสัญญาณการชะลอตัวของตลาดแรงงานสหรัฐ โดยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในเดือนสิงหาคม เพิ่มขึ้นเพียง 22,000 ตำแหน่ง ซึ่งต่ำกว่าที่คาดการไว้ที่ 75,000 ตำแหน่ง นอกจากนี้ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ทบทวนใหม่ในช่วงปีที่ผ่านมายังลดลงกว่า 900,000 ตำแหน่งจากรายงานก่อนหน้า ขณะที่อัตราการว่างงานในเดือนสิงหาคม เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 4.3%ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบเกือบ 4 ปี แม้ว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไป CPI ในเดือนสิงหาคม จะเร่งตัวขึ้นเล็กน้อย มาอยู่ที่ 2.9%เมื่อเทียบเป็นรายปี แต่ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ PPI ก็ลดลงเหลือ 2.6%เมื่อเทียบเป็นรายปี ซึ่งยังคงอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ และไม่น่ากังวลเท่าใดนัก ด้วยเหตุนี้ Fed จึงมีแนวโน้มที่จะให้น้ำหนักกับสัญญาณความอ่อนแอของตลาดแรงงานมากกว่า ตลาดการเงิน โดยเฉพาะตลาด Fed Funds Futures คาดการณ์อย่างกว้างขวางว่า Fed จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีก 1-2 ครั้งภายในสิ้นปีนี้ โดยมีโอกาสสูงกว่า 90%ที่จะลด 0.25%ในการประชุมกลางเดือนกันยายน และนักวิเคราะห์บางรายถึงกับคาดว่าอาจมีการลดดอกเบี้ยถึง 5 ครั้งภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งจะทำให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายลดลงประมาณ 0.75 ถึง 1%การเคลื่อนไหวของ Fed ไม่เพียงแต่เป็นตัวกำหนดทิศทางเศรษฐกิจของสหรัฐเท่านั้น แต่ยังส่งผลสะเทือนต่อตลาดโลก ทั้งตลาดหุ้น ตราสารหนี้ และค่าเงิน ความคาดหวังนี้ทำให้นักลงทุนต้องพิจารณาปรับกลยุทธ์เพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมใหม่ของอัตราดอกเบี้ยขาลงที่กำลังจะมาถึง กลไกพื้นฐาน ดอกเบี้ยส่งผลต่อเศรษฐกิจและตลาดอย่างไร อัตราดอกเบี้ยนโยบายถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่ธนาคารกลางใช้ในการกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจโดยรวม เมื่ออัตราดอกเบี้ยถูกปรับขึ้น จะทำให้ต้นทุนการกู้ยืมสูงขึ้น ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อชะลอความต้องการของผู้บริโภค และธุรกิจและควบคุมอัตราเงินเฟ้อ ในทางกลับกัน หากเศรษฐกิจส่งสัญญาณชะลอตัว ธนาคารกลางจะลดอัตราดอกเบี้ยลง เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายและการลงทุน การรักษาสมดุลระหว่างการควบคุมเงินเฟ้อ กับการสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และตลาดการเงินก็มักจะตอบสนองอย่างรวดเร็วต่อการปรับเปลี่ยนนโยบายแม้เพียงเล็กน้อย อัตราดอกเบี้ยมีอิทธิพลต่อราคาหุ้นและตลาดการเงิน ผ่านกลไกหลัก 3 ช่องทาง 1. ต้นทุนเงินทุน เมื่ออัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น ต้นทุนการกู้ยืมของธุรกิจจะแพงขึ้น ซึ่งหมายถึงภาระทางการเงินที่เพิ่มขึ้น บริษัทจำเป็นต้องนำกำไรส่วนหนึ่งมาชำระดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ส่งผลให้อัตรากำไรลดลง และอาจกดดันราคาหุ้น บริษัทที่มีหนี้สูงจะได้รับผลกระทบโดยตรงและรวดเร็วที่สุด การกู้ยืมที่แพงขึ้นยังนำไปสู่การลดการลงทุน การชะลอการขยายธุรกิจ และการลดการจ้างงาน ซึ่งล้วนจะส่งผลกระทบต่อการเติบโตและกระแสเงินสดของบริษัท ในทางกลับกัน อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าจะช่วยลดต้นทุนการกู้ยืม ส่งเสริมให้บริษัทใช้โอกาสนี้ในการขยายกิจการ เพิ่มการลงทุน ซึ่งจะนำไปสู่ความสามารถในการทำกำไรที่เพิ่มขึ้น และดันราคาหุ้นให้สูงขึ้น 2. พฤติกรรมผู้บริโภค อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นจะเพิ่มต้นทุนในการผ่อนชำระสินเชื่อ เช่นบัตรเครดิต สินเชื่อรถยนต์ และสินเชื่อบ้าน ทำให้ผู้บริโภคมีรายได้ที่ใช้จ่ายได้ลดลง และมีแนวโน้มที่จะลดการใช้จ่ายในสินค้าและบริการที่ไม่จำเป็นลงด้วย ผลกระทบนี้จะสะเทือนไปถึงรายได้ของบริษัทที่พึ่งพาการใช้จ่ายของผู้บริโภค เช่นกลุ่มค้าปลีก ร้านอาหาร หรือธุรกิจบันเทิง ในทางกลับกัน ดอกเบี้ยต่ำจะช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าของผู้บริโภคทำให้การกู้ยืมเพื่อซื้อสินค้าราคาแพงเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ซึ่งจะกระตุ้นการบริโภคและยอดขายของบริษัทต่างๆ โดยการใช้จ่ายของผู้บริโภคคิดเป็นประมาณ 2 ใน 3 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ ดังนั้น การกู้ยืมและใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจและกำไรของบริษัท 3. การประเมินมูลค่าด้วยวิธีคิดลดกระแสเงินสด นักลงทุนมักจะใช้วิธีการคิดลดกระแสเงินสดในอนาคต เพื่อหามูลค่าปัจจุบันของหุ้นหรือ intrinsic value เมื่ออัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น อัตราคิดลดที่ใช้ในการประเมินมูลค่าก็จะสูงขึ้นด้วยทำให้มูลค่าปัจจุบันของกำไรในอนาคตลดลง ส่งผลให้ราคาหุ้นโดยรวมดูน่าสนใจน้อยลง โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเติบโตหรือ growth stocks ซึ่งมูลค่าส่วนใหญ่มาจากกำไรที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตระยะยาว เมื่อดอกเบี้ยต่ำลง อัตราคิดลดก็ต่ำลงทำให้มูลค่าปัจจุบันของกำไรในอนาคตสูงขึ้น ราคาหุ้นจึงดูน่าดึงดูดและมีโอกาสปรับตัวขึ้น สำหรับตลาดตราสารหนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราดอกเบี้ยกับราคาตราสารหนี้เป็นแบบผกผัน กล่าวคือ เมื่ออัตราดอกเบี้ยลดลง ราคาตราสารหนี้ที่มีอยู่เดิมในตลาดจะปรับตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากให้ผลตอบแทนหรือ coupon rate ที่สูงกว่าตราสารหนี้ที่ออกใหม่ การลดดอกเบี้ยนโยบายจึงเป็นผลดีต่อการลงทุนในตราสารหนี้ โดยเฉพาะตราสารหนี้ระยะกลางและระยะยาว ที่มักจะได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นจากราคาตลาด นักลงทุนจึงมีโอกาสที่จะล็อกผลตอบแทนในระดับสูง และได้กำไรจากส่วนต่างราคาที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้การลดดอกเบี้ยยังทำให้ความน่าสนใจของสินทรัพย์เทียบเท่าเงินสดลดลงทำให้นักลงทุนอาจหันไปหาสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นมากขึ้น เพื่อแสวงหาผลตอบแทนที่ดีกว่า ผลกระทบต่อตลาดหุ้นสหรัฐและภาพรวม เมื่อพิจารณาถึงผลกระทบต่อตลาดหุ้นสหรัฐและตลาดโลก การลดอัตราดอกเบี้ยของ Fed โดยทั่วไปแล้ว มักจะเป็นผลดีต่อตลาดหุ้นในระยะยาว แม้ว่าในช่วงแรกอาจมีความผันผวนเกิดขึ้นได้บ้าง การศึกษาในอดีตตั้งแต่ปี 1980 พบว่าใน 12 เดือนแรกหลังจากเริ่มวัฏจักรการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรก ดัชนี S&P 500 โดยเฉลี่ยมีผลตอบแทนเป็นบวกถึง 14.1%และยังคงมีผลตอบแทนเป็นบวกในระยะ 3 เดือนและ 6 เดือนแรกด้วย ซึ่งผลตอบแทนจะแข็งแกร่งเป็นพิเศษ ในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจอยู่ในภาวะขยายตัว แต่อย่างไรก็ตามตลาดหุ้นไม่ได้ตอบสนองต่อการลดดอกเบี้ยอย่างราบรื่นเสมอไป สถิติชี้ว่าความผันผวนของตลาดหุ้นมักจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยในช่วง 3 เดือนก่อนการลดดอกเบี้ยครั้งแรก และยังคงอยู่ในระดับสูงตลอด 1 ปีหลังจากนั้น ความผันผวนที่สูงนี้สะท้อนถึงความไม่แน่นอนของนักลงทุน ที่ต้องพิจารณาว่าเศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะ soft landing หรือเศรษฐกิจชะลอตัวลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปโดยไม่เกิดภาวะถดถอยรุนแรง หรือ hard landing ที่เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างรุนแรง ซึ่งในอดีตมีทั้งปีที่การลดดอกเบี้ยนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย เช่นในช่วงต้นทศวรรษ 1990 ปี 2001 2002 2007 2008 และ 2020 แต่ก็มีปีที่เศรษฐกิจไม่ได้เข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างรุนแรง เช่นปี 1995 1998 และ 2019 โดยสถานการณ์ soft landing มักจะทำให้หุ้นส่วนใหญ่ให้ผลตอบแทนเป็นบวก ขณะที่ hard landing จะทำให้ผลตอบแทนส่วนใหญ่เป็นลบ จากการวิเคราะห์เพิ่มเติม ดัชนี NASDAQ ซึ่งประกอบด้วยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและนวัตกรรม มักจะให้ผลตอบแทนที่โดดเด่นกว่า โดยมีผลตอบแทนเฉลี่ยสูงถึง 25%ใน 1 ปี หลังจากเริ่มลดดอกเบี้ย อย่างไรก็ตามความผันผวนของ NASDAQ ก็ย่อมสูงกว่า S&P 500 เนื่องจากมีการกระจุกตัวในหุ้นบางกลุ่มที่มีการเติบโตสูง และมีความอ่อนไหวต่อสภาวะตลาดมากกว่า เช่นในช่วงวิกฤตฟองสบู่ .com ปี 2000 ถึง 2001 หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีได้รับผลกระทบอย่างหนัก ขณะที่หุ้นขนาดกลางและขนาดเล็ก เช่น Russell 1000 หุ้น 1,000 ตัวบน และ Russell 2,000 หุ้น 2,000 ตัวล่าง ก็มีแนวโน้มให้ผลตอบแทนเป็นบวกเช่นกัน โดย Russell 1000 บวกไป 14%และ Russell 2,000 บวก 10% ผลตอบแทนที่ดีของหุ้นขนาดเล็กนี้ เป็นผลมาจากต้นทุนดอกเบี้ยที่ลดลง และงบดุลที่เริ่มฟื้นตัวดีขึ้นด้วย ในช่วง 6 เดือนแรกหลังการลดดอกเบี้ย ตลาดหุ้นยังคงมีโอกาสขาดทุนได้ โดยเฉพาะในช่วง 3 เดือนแรก ดังนั้น นักลงทุนที่เข้าลงทุนในช่วงนี้ ควรมีมุมมองระยะยาวมากกว่า 6 เดือนขึ้นไป เพื่อให้ผลของการลดดอกเบี้ยและการผ่อนคลายนโยบายทางการเงิน สามารถซึมซับเข้าสู่ดัชนีหุ้น และภาวะเศรษฐกิจพื้นฐานได้อย่างเต็มที่ หากไม่เจอวิกฤต Black Swan หรือเหตุการณ์รุนแรงที่กินระยะเวลานานเหมือนในอดีต ผลตอบแทนของ S&P 500 น่าจะไปต่อได้อย่างสวยงาม
นอกจากราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นแล้ว อัตราดอกเบี้ยที่ลดลง ยังส่งผลให้ PE ratio ของตลาดสามารถปรับตัวสูงขึ้นได้ถึง 22%ซึ่งสะท้อนถึงความคาดหวังเชิงบวกของนักลงทุน ต่อราคาหุ้นในอนาคต หาก PE ratio ขยายตัวขึ้นสู่ระดับ 28 เท่า ก็อาจส่งผลให้ดัชนี S&P 500 ปรับขึ้นไปได้ถึง 8,025 จุดได้ ซึ่งเป็นหมุดหมายที่นักลงทุนสามารถตั้งเอาไว้ในใจได้ หากเชื่อว่าสถิติในอดีต เป็นภาพสะท้อนแนวโน้มในอนาคต โดยปัจจัย PE ที่ขยายตัวนี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนหลักให้ราคาหุ้นไปต่อได้ แม้ว่ากำไรของบริษัทอาจจะไม่ได้ขยายตัวมากนักในช่วงแรก สำหรับผลกระทบต่อกำไรของบริษัท Earning Growth การลดดอกเบี้ย และการผ่อนคลายทางการเงิน ไม่ได้ส่งผลโดยตรงอย่างมีนัยสำคัญในระยะสั้น โดยกำไรอาจสูงขึ้นเพียงประมาณ 2%ในช่วง 1 ปี แต่ก็มีความแตกต่างกันอย่างกว้างขวางในแต่ละกรณี อย่างไรก็ตาม หากตัดกรณีวิกฤตการณ์ทางการเงินโลก Global Financial Crisis และช่วงโควิด -19 ออกไป กำไรของบริษัทเหล่านี้สามารถเติบโตได้ถึงประมาณ 9%ซึ่งแสดงให้เห็นว่า หากไม่เจอวิกฤตที่รุนแรง กำไรของบริษัทก็มีศักยภาพในการเติบโตที่ดีได้ ปัจจุบัน หุ้นสหรัฐมีการเติบโตของกำไรต่อเนื่องมาแล้ว 7 ไตรมาส โดยเฉลี่ย 8.5% กลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้และเสียประโยชน์ การเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยส่งผลกระทบต่อกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ แตกต่างกันไป นักลงทุนจึงจำเป็นต้องเข้าใจว่า กลุ่มใดจะได้รับประโยชน์ หรือได้รับผลกระทบ เพื่อการจัดพอร์ตการลงทุนที่เหมาะสม ในภาวะดอกเบี้ยขาลงที่กำลังจะมาถึงนี้ มีหลายกลุ่มอุตสาหกรรมที่คาดว่าจะทำผลงานได้ดี outperform ในขณะที่บางกลุ่มอาจทำผลงานได้ไม่ดีนัก underperform กลุ่มอุตสาหกรรมที่คาดว่าจะ outperform ในช่วงดอกเบี้ยขาลง กลุ่มเทคโนโลยี Technology or Growth Stocks ถือเป็นกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์หลักจากต้นทุนเงินทุนที่ต่ำลง และอัตราคิดลดที่ลดลง ซึ่งทำให้มูลค่าประเมินของหุ้นกลุ่มนี้สูงขึ้น หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดกลางและขนาดเล็ก Mid and Small Cap Tech ที่มีความอ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ยมากกว่าหุ้นขนาดใหญ่ มักจะได้รับประโยชน์โดยตรงจากวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงนี้เป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บริษัทที่มีความเชื่อมโยงกับเทคโนโลยี AI และ Cloud จะเห็นการเติบโตของรายได้และการประเมินราคาใหม่ นอกจากนี้ กระแสการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน AI ของ Hyperscalers ซึ่งคาดว่าจะใช้จ่ายกว่า 2.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงปี 2568 ถึง 2572 จะเป็นแรงหนุนสำคัญให้กับผู้เล่นรายใหญ่ และบริษัทเทคโนโลยีขนาดกลางและเล็กที่อยู่ในห่วงโซ่คุณค่า กลุ่มสาธารณูปโภค Utilities หุ้นกลุ่มนี้ถูกมองว่าเป็น defensive stock และมีโอกาสทำผลงานได้ดี เนื่องจากเป็นธุรกิจที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ทำให้ความต้องการใช้บริการเช่น น้ำประปาและไฟฟ้า มีความสม่ำเสมอ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือแย่ ข้อมูลในอดีตแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีในหลายสภาวะเศรษฐกิจ อีกทั้งอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลง ยังช่วยลดต้นทุนเงินทุน ซึ่งธุรกิจสาธารณูปโภคมักมีหนี้สินระดับสูง เพื่อสนับสนุนโครงการโครงสร้างพื้นฐาน ความมั่นคงทางการเงิน และความต้องการที่สม่ำเสมอ จึงเป็นจุดเด่น กลุ่มบริการสุขภาพ Healthcare เป็นอีกหนึ่ง defensive stock เนื่องจากความต้องการด้านสุขภาพเป็นปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์ที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามภาวะเศรษฐกิจ ทำให้บริษัทในกลุ่มนี้มีรายได้และกำไรสม่ำเสมอ แม้ในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัว หุ้นกลุ่ม Healthcare ก็มักจะทำผลงานได้ดีกว่าตลาด และสามารถรักษาผลขาดทุนให้น้อยกว่าตลาดโดยรวมได้ ในกรณีที่เศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรง กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ REITs Real Estate เป็นภาคส่วนที่อ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ย และคาดว่าจะได้รับประโยชน์สูงที่สุด กอง REITs มีรายได้หลักจากค่าเช่า ซึ่งจะถูกนำมาจัดสรรเป็นเงินปันผลไม่ต่ำกว่า 90%ของกำไรสุทธิ ทำให้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจเมื่ออัตราดอกเบี้ยมีแนวโน้มลดลง เพราะนักลงทุนยังคงได้รับผลตอบแทนในรูปแบบเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ ต้นทุนการกู้ยืมที่ลดลง ยังเอื้อให้ผู้คนสามารถจ่ายค่าดอกเบี้ยบ้านได้มากขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อหุ้นกลุ่มสร้างบ้านด้วย กลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย Consumers Discretionary ธุรกิจนี้มักมีผลประกอบการดีในช่วงอัตราดอกเบี้ยปรับลง เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงช่วยลดต้นทุนการกู้ยืม ทำให้ผู้บริโภคมีเงินเหลือใช้มากขึ้น และกู้เงินได้สะดวกขึ้น เพื่อนำไปใช้จ่ายกับสินค้าราคาแพง เช่น รถยนต์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือการเดินทางท่องเที่ยว กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคจำเป็น Consumer Staples ในอดีตที่ดอกเบี้ยขาลง กลุ่มนี้เคยได้รับประโยชน์สูงสุด เนื่องจากกำลังซื้อของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น ช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายในสินค้าและบริการที่จำเป็น
1. 1. จัดพอร์ตการลงทุนให้หลากหลาย Diversify Portfolio การกระจายการลงทุนในหลายสินทรัพย์ เช่น หุ้น ตราสารหนี้ สินค้าโภคภัณฑ์ รวมถึงการกระจายในกลุ่มธุรกิจและภูมิภาคต่างๆ เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุด เพื่อลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาด และดักจับโอกาสในทุกสภาวะเศรษฐกิจ กองทุนรวมประเภทผสมที่บริหารเชิงรุกและยืดหยุ่นสูง หรือการลงทุนในพอร์ตต้นแบบ General Investing ที่กระจายการลงทุนอย่างดี จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์จากทุกวัฏจักรของตลาด 2. มุ่งเน้นการลงทุนระยะยาว Long Term Investment แม้ตลาดจะมีความผันผวนสูงในช่วง 6 เดือนแรกหลังการลดดอกเบี้ย แต่สถิติในอดีตชี้ให้เห็นว่า ผลตอบแทนในระยะ 1 ปี มักจะเป็นบวกเกือบ 100%สำหรับดัชนีหลักอย่าง S&P 500 และ NASDAQ การถือลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และไม่หวั่นไหวกับความผันผวนในระยะสั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญ การซื้อในช่วงที่ตลาดปรับฐาน Buy the Dip ถือเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในอดีต 3. พิจารณาลงทุนในตราสารหนี้ การลดดอกเบี้ยทำให้ราคาตราสารหนี้ที่มีอยู่เดิมปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนที่จะล็อกยิวในระดับสูง นอกจากนี้ ตราสารหนี้ยังถือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ช่วยกระจายความเสี่ยง และมักจะฟื้นตัวได้ก่อนหุ้นในภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลง ควรพิจารณาลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลระยะยาว หรือหุ้นกู้ในภูมิภาคเอเชีย ที่ให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูง 4. เพิ่มสัดส่วนในสินทรัพย์เสี่ยงที่เหมาะสม 0.5 หุ้นกลุ่มเทคโนโลยี โดยเฉพาะ Mid and Small Cap Tech ที่เกี่ยวข้องกับ AI และ Cloud เป็นกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์โดยตรงจากต้นทุนเงินทุนที่ต่ำลง และกระแสการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน AI 0.6 หุ้นขนาดเล็ก Russell 2000 ได้รับประโยชน์จากการกู้ยืมที่ต่ำลง และมีศักยภาพในการฟื้นตัว 0.7 REITs และกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ได้รับประโยชน์จากต้นทุนการกู้ยืมที่ต่ำลง และมีลักษณะการจ่ายปันผลสม่ำเสมอ 0.8 สาธารณูปโภคและบริการสุขภาพ เป็นหุ้นกลุ่ม Defensive ที่มีรายได้มั่นคง และมักทำผลงานได้ดีในภาวะเศรษฐกิจไม่แน่นอน 0.9 สินค้าฟุ่มเฟือย และสินค้าอุปโภคบริโภค จำเป็นกำลังซื้อของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น จะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายในกลุ่มนี้ 0.10 ตลาดเกิดใหม่ Emerging Markets ได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ และเงินทุนไหลเข้า ควรพิจารณาประเทศที่มีแนวโน้มการเติบโตแข็งแกร่งอย่างอินเดีย อินโดนีเซีย เวียดนาม รวมถึงตลาดหุ้นไทย 0.11 ทองคำได้รับแรงหนุนจากดอกเบี้ยที่แท้จริงที่ลดลง เงินเฟ้อที่สูงกว่าเป้าหมาย และความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ ทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงที่โดดเด่นในพอร์ตการลงทุน 6. ติดตามข้อมูลเศรษฐกิจและนโยบายอย่างใกล้ชิด ข้อมูลตลาดแรงงาน เงินเฟ้อ และถ้อยแถลงของ Fed ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตา เพื่อทำความเข้าใจทิศทางนโยบายการเงิน และผลกระทบต่อตลาด การทำความเข้าใจความคาดหวังของตลาด และการตอบสนองต่อน้ำเสียงของธนาคารกลางก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน การลงทุนในสภาวะดอกเบี้ยขาลงเป็นโอกาสที่น่าสนใจ แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายและความผันผวน นักลงทุนที่เตรียมพร้อมด้วยกลยุทธ์ที่รอบคอบ และมุมมองระยะยาว จะสามารถรับมือและสร้างผลตอบแทนได้ดีในที่สุด ธนาคารกลางสหรัฐ Fed ได้ให้สัญญาณชัดเจนว่าจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ย โดยมีการคาดการณ์อย่างกว้างขวางว่าจะลดอัตราดอกเบี้ย 0.25%ในการประชุมกลางเดือนกันยายน 2565 และอาจลดลง 3-5 ครั้งภายในสิ้นปี การตัดสินใจนี้ได้รับแรงหนุนจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ตลาดแรงงานที่อ่อนแอ เช่น ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ต่ำกว่าคาด และอัตราการว่างงานที่สูงขึ้น และอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ ผลกระทบต่อตลาดหุ้น โดยปกติการลดดอกเบี้ย มักจะส่งผลดีต่อตลาดหุ้นในระยะยาว เนื่องจากต้นทุนการกู้ยืมที่ลดลง จะกระตุ้นการใช้จ่ายของผู้บริโภคและภาคธุรกิจ ซึ่งนำไปสู่การเติบโตของบริษัท และราคาหุ้นที่สูงขึ้น ในอดีต ดัชนี S&P 500 มีผลตอบแทนเฉลี่ย 14.1%ใน 12 เดือนหลังการลดดอกเบี้ยครั้งแรก ขณะที่ NASDAQ อาจเห็นผลตอบแทนถึง 25%และ Russell 2000 หุ้นขนาดเล็ก อาจบวก 20%แม้ตลาดจะมีความผันผวนสูงในช่วง 6 เดือนแรกหลังการลดดอกเบี้ย แต่โอกาสที่จะขาดทุนในระยะ 1 ปี มักจะต่ำมากสำหรับดัชนีหลักอย่าง S&P 500 และ NASDAQ กลุ่มอุตสาหกรรมที่คาดว่าจะได้ประโยชน์ได้แก่ 1. เทคโนโลยีและหุ้น Growth ได้รับอานิสงส์จากต้นทุนเงินทุนที่ต่ำลง และการประเมินมูลค่าที่สูงขึ้น โดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีขนาดกลางและเล็กที่เกี่ยวข้องกับ AI และ Cloud 2. สาธารณูปโภค และบริการสุขภาพ เป็นหุ้นเชิงรับที่มีรายได้มั่นคง และได้รับประโยชน์จากต้นทุนการเงินที่ลดลง 3. อสังหาริมทรัพย์ ได้รับประโยชน์จากต้นทุนการกู้ยืมที่ต่ำลง และมีลักษณะการจ่ายปันผลสม่ำเสมอ 4. สินค้าฟุ่มเฟือย และสินค้าบริโภคจำเป็นกำลังซื้อของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น จะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายในกลุ่มนี้ 5. ตลาดเกิดใหม่ Emerging Markets ได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ และเงินทุนไหลเข้า ควรพิจารณาประเทศที่มีแนวโน้มการเติบโตแข็งแกร่งอย่างอินเดีย อินโดนีเซีย เวียดนาม รวมถึงตลาดหุ้นไทย กลุ่มที่อาจ underperform กลุ่มพลังงานอาจได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ผลกระทบต่อตลาดตราสารหนี้ เมื่ออัตราดอกเบี้ยลดลง ราคาตราสารหนี้ที่มีอยู่เดิมปรับตัวสูงขึ้น ทำให้นักลงทุนมีโอกาสล็อกอัตราผลตอบแทนสูงได้ ผลกระทบต่อค่าเงิน การลดดอกเบี้ยของ Fed มีแนวโน้มทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง ซึ่งจะส่งผลให้สกุลเงินอื่น ๆ รวมถึงเงินบาทแข็งค่าขึ้น ความผันผวนและปัจจัยคาดการณ์ ตลาดจะมีความผันผวนสูงในช่วง 6 เดือนแรกหลังการลดดอกเบี้ย และการตอบสนองของตลาดมักจะขึ้นอยู่กับว่าการดำเนินการของ Fed สอดคล้องกับความคาดหวังของตลาดหรือไม่ การกระจายความเสี่ยงและการลงทุนระยะยาวจึงเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญ